ก็สวัสดียามเช้าครับ ก็มาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ นะครับนั่งอยู่บนต้นนี้นะครับ ก็ ฉลองยางใหม่ครับ เมื่อวานก็ซัดไปสองตัวนะครับปลานิลกับปลาตะเพียนครับ เช้านี้ก็มาใหม่นะครับ มาแล้วโอ้เดี๋ยวดินดินดิน น็อกเลยครับ <laughs> ทีเดียว เดี๋ยวเราให้ดู มาแล้ว ใสสวยครับใสสวย โอ้โหน็อกเลยครับ ดูครับ ใสใหญ่อยู่ครับ น่าจะโลได้ครับตัวนี้ แผลครับ ดอกเขานี่เลย ทะลุทางแก้ม เอ้ยทะลุใต้คางครับนี่ ปลดเชือกกัน นี่เรียบร้อย ใส่ถังใหม่ครับ โดนแล้วครับ ไม้แล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว น็อกเลย ไม่ดิ้นเลย ช่อนช่อน น็อกน็อกครับน็อก อุ้ยพันกิ่งไม้แล้วมั้งอุ้ยดิ้นดิ้นดิ้นฟื้นแล้ว เอ้ยพันกิ่งไม้แล้วมั้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหพันตัวเลยวะ <laughs> ตัวสวยอยู่ ไว้ไปไว้มาเว้ย <laughs> นี่มาแล้วครับ ตัวสวยอยู่นี่ <laughs> ใหญ่กว่าท่ออีก เนี่ยเทียบให้ดูครับ นี่ครับ ลูกดอกยังอยู่ในน้ำอยู่เลย ดูแพครับ เนี่ยมันว่าย ว่ายอย่างนี้ครับว่าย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 ยิงดักหน้าครับ นี่ว่ายหันหน้าทางนี้ ตอนว่ายครับว่ายหันหน้านี่ นี่ว่ายอย่างนี้เลย นี่นี่ เล็งตรงนี้นะครับ จะโดนตรงนี้ เล็งตรงนี้เลย โดนตรงนี้ เข้านี่ ทะลุ ทะลุนี่ครับ ทะลุ เลยคีบมาหน่อยนึง นี่ครับ ทะลุนี่ นี่ คนตึ๊บเลยครับ ยางใหม่ยิงดีจริง <laughs> นะครับเช้านี้ครับมันหมาน สองแต้มที่สวยเลยเช้านี้ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวขอปลดปลากัน ปลานิลก็ไซส์สวยอยู่ ช่อนนี่น่าจะ ไซส์โลได้ครับ เยี่ยมเยี่ยมอีกแล้วครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านละ ก็ดูผลงานแล้วนะครับ เช้านี้ ก็ได้มา สองแต้มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับวันนี้ครับได้ช่อนใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็นิลใหญ่หนึ่งตัวนะครับ โอ้จะลงยังไงเนี่ย ครับก็ช่วงเย็นก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นปลาตะเพียนก็ไซส์สวยอยู่ครับ ประมาณกี่นิ้ว ห้านิ้วได้ครับ ใส่อยู่ใส่ใหญ่อยู่ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วครับเพราะว่าลมแรงมากขึ้นต้นไม้ <laughs> เกือบลงไม่ได้เลยครับเมาเลย ต้นไม้โยกไปโยกมา เดี๋ยวรออีกหน่อยถ้าฝนไม่ตกก็จะรอยิงครับถ้าฝนตกก็ต้องกลับบ้านนะครับ เพราะเสียวฟ้าด้วยครับอันตราย
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็น เจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า